มาเบิงมาเบิงมาเบิงการแก้ปัญหาของเจ๊จำปี โอ้ตาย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  อุ้ย เห็นใจช่างเลยค่ะ มาเอาล่ม ตายละตายละ โอ้ย สู้ๆค่ะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้เด้อ งานแข่งกับเวลาจริงๆ โอ้ยดีดี เป็นยัง
เฮ้ยเข้าบ้านเด็กๆเออ เฮ้ย
เอาผ้าคลุมค่ะ
เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน
โอ้ย เจ๊จำปี เจ๊จำปีลุยเองเลยค่ะ
ไปเลยดีๆหน้าบ้านไม่เอาเร็ว อย่ามั่ว
เจ๊จำปีลุยเองเลย เปียกกระสร้าง เราวะ งานเสียบ่ได้
โอ้โห
ถอดรองเท้าเลย เจ๊จำปีเรา
เตรียมตัวรองเท้า ความงงความงามไม่เอาแล้ว ทิ้งแล้ว
โอ้ย สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เลย
เอามาเหลือมาเหลือ
เอาผ้าคลุมค่ะ
อืม โอ้โห เนี่ยแบบ
เมื่อกี้ยังปั่น ฟอง
ที่
ปั่นฟองน้ำอยู่ค่ะ
นี้ ว่า
ปั่นฟองอยู่ค่ะเมื่อกี้ บ่คิดว่าฝนสิลงเร็วขนาดนี้นะคะ ตายละ
เมื่อวานประมาณ5 โมงนะครับแต่วันนี้เร็วกว่า ทีนี้มาเร็วมา เร็วฝนสาดมาเร็วมาทีนี้มา
ฝนตกแดดออกด้วย เป็นตาซังคัก ย้านแต่บ่ได้ตก กำลังใจเจ๊จำปีนะคะ
ไม่ออกด้วย น่ารักเลย เดี๋ยวออก
เจ๊จำปีเด้อค่ะใส่หมวกอยู่นะ อยู่กับคนงานเลย
อย่านะดีๆอย่า
คลุมผ้าไว้
มาดีๆมานี่มา
ผ้าเต็นท์นะคะ ตกหล่ม <laughs> ตกหล่ม กำลังใจค่ะกำลังใจ โอ้กำลังลุ้นให้กำลังใจอยู่เมื่อกี้อะปั่นฟองอยู่ คราวเดียวเท่านั้นประมาณ10นาที15นาทีค่ะมาเลยฝน ตอกตะปูเองเลย เจ้เฮา <laughs> แน่นอนบ่ เมียผู้รับเหมาเนี่ยสุดยอดแฮงค่ะ ให้กำลังใจกันค่ะให้กำลังใจนะคะ น้องบอกเจอปัญหาแต่ละหน้างาน ทุกรูปแบบ หน้าฝนนี่จะลำบากมาก <laughs> ได้ใจลูกน้องตรงเนี้ยค่ะ สุดยอดเลย
เปิดน้ำเบิ่ง
เป็นตาซังเนาะ คุ้มแล้วก็เซาตกเนาะฝนนี่ บ่เซาบ่ บ่ กันไว้ก่อน
กูให้มามองนึง คนก็ใส่ไปมองนึง
ถืออีกไปอีก อย่าเพียงความเด้อ
กูเบื่อน้ำบ่าขนาดเลย โอ้ พุ่นน้ำมันคือหลุดอยู่พุ่น
เอามาล้างตรงนี้กัน บุญรอดก็ออกเฟรม ออกทุกเฟรมเลย
กูอุตส่าห์ซื้อข้าวกล้องให้มึงกินแล้วมึงปากบ่ดี มึงบ่ได้กิน อย่าดิ อย่าล่ะ บ่ได้ดีใจดีคือหน้าตา
แล้ว ว่าสิไปเอาอิฐอันนี้ไปให้มัด ดิ กูบ่หอบอิฐไป บ่หอบอิฐไปเดี๋ยวว่า มันสิจมทำนี่บ่
อยากจะได้ขานอนจะได้
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนำค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณานำ เดี๋ยวลงคลิปให้ดูใหม่นะคะ ทีมงานเจ๊จำปีจะกลับบ้านแล้วค่ะ เลิกงาน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเริ่มใหม่นะคะ
เห็นบ่พ่อยังบ่เมื่อย ลูกยังสิเมื่อยกว่าพ่อแท้
มันมาจิ้มให้แม่ก่อนนะคะ มันสิเหี่ยเดี๋ยวปวดเหี่ยว ปวดเหี่ยว
<laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้า